ฝนจะตกบ่นี่อย่าบอกนะว่า ขึ้นไปถึงสกายวอล์กฝนตก ฮ้อน อากาศต้องบอกว่าฮ้อนฮ้อนพอสมควร ก้อนไหนนี่ เดี๋ยวจะลองไปดู ย่านบ่พวกล่ะ ย่าน เข้าไปอีก เข้าไปบ่จับไอ้บ่นี่บรรยากาศฝนตกนะก้อนหน้านี้ฝนตกฝนเพิ่งหยุดตกไป สวยงามมากๆทุกคน แต่ว่ามันจะม่วนและก็งามกว่านี้หน้าหนาว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮายังอยู่ จังหวัดเลยหรือเชียงคาน EP นี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่สกายวอล์กเชียงคานก่อนหน้านี้เบิ่งถ้าพอเพิ่นว่านแหได้ปลาผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศหรือวิถีชีวิตของพี่น้องแถวนี้เพิ่นหาปลาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้คลิปที่แล้วเนาะ เล่นน้ำล่าสุดเล่นน้ำอากาศมันร้อนที่แน่ๆ หาหม่อง เปลี่ยนผ้าก่อนหาหม่องเปลี่ยนผ้าก่อนทุกคนตรงนี้คือแม่น้ำโขงเขาเอิ้นหยังแก่งคุดคู้บ่ฟังพุ่นกะพี่น้องฟังประเทศลาว เคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นน้ำเต็มนี่อยู่พุ่นน้ำฮอดพุ่นเลย ฮอดทางเทิงพุ่นเลย อากาศร้อน บรรยากาศดีเขาลูกนั่นกับประเทศไทยเฮานี่แหละที่แรกเข้าใจว่าเป็นประเทศลาว ไปเชียงคานกันต่อหาหม่องเปลี่ยนผ้าก่อนทุกคน <laughs> เปลี่ยนผ้าเรียบร้อย ของน้ำสาธารณะ พกเสื้อผ้ามาเต็มรถอยู่แต่ที่แน่ๆทุกคน สังเกตแขนบ่ แขนคนละสี <laughs> แป๊บเดียวบ่โดนนะอยู่ในแม่น้ำโขงแป๊บเดียว งั้นเดี๋ยวเดินทางไปสกายวอล์กเชียงคานกันทุกคนไปขี่กลับมาทาง เชียงคานวันนี้พาลงพยาบาลเชียงคานก็จะขี่กลับมาทางถนนคนเดินถนนคนเดินเชียงคานนั่นแหละ ผมแนะนำนะความรู้สึกของผมส่วนตัวถ้าจะมาเที่ยวเชียงคานนี่ผมแนะนำให้มาหน้าหนาวดีกว่าหน้าร้อนนี่ถ้าผู้ใดเปิดห้องแล้วแทบจะไม่อยากออกจากห้องนะ <laughs> นี่เลี้ยวขวาลงนี่ ตลาด ถนนคนเดินเชียงคาน แต่ผู้ใดที่เบิ่งผมอยู่กะคอมเมนต์มาได้อยากให้ผมไปถ่ายคลิปอยู่ไส หรือบริเวณอำเภอเชียงคานเนี่ยรอบหน้ามาแก้มือใหม่ รอบนี้ รอบหน้าต้องมาฤดูหนาวทุกคนอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์มาขับรถพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศดีกว่าตอนแรกกะว่าจะเซามอเตอร์ไซค์ขับเบิ่งบรรยากาศในเชียงคาน <laughs> คือจะบ่ไหวเซาขับมอเตอร์ไซค์ เซามอเตอร์ไซค์ขับในช่วงหน้าร้อนนี่ผมว่า เรียบร้อยแท้ๆแต่ขนาดซ้ำนี่แขนยังคนละสีเลย <laughs> แขนยังคนละสีเลย คือว่าไปขับมอเตอร์ไซค์ดิตายแต่เนี่ยอย่างที่ผมจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศถึงสกายวอล์กนี่ก็ฮ้อนนึกกันนะอีกหม่องนึงที่แบบน่าจะ สุดยอดอยู่รอตะเบิ่ง <laughs> ว่ามันจะสุดยอดแบบไหนสุดยอดแบบความฮ้อนหรือสุดยอดแบบความสวยงาม เหมือนฝนจะตกบ่นี่อย่าบอกนะว่า ขึ้นไปถึงสกายวอล์กฝนตก <laughs> สนุกแน่ ดีลองรุ่นเนาะรุ่นในฝนตกน่าจะแบบ ได้คอนเทนต์ที่น่าตื่นเต้นอยู่นะ <laughs> แต่ตอนนี้ อากาศร้อนร้อนกระจก ถ้ามันจุดไฟได้มันจุดไฟได้เลยในกระจกมันร้อนแรงทุกคนถนนต้องยอมรับว่าถนนเส้นเนี่ยดีมากๆคดโค้งนะ ผมว่าขี่เอารถมอเตอร์ไซค์มาขี่น่าจะมันอยู่นะน่าจะม่วนอยู่ แต่ว่าน่าขอให้เป็นฤดูหนาวเนาะอย่าเป็นฤดูร้อนเลยบ่ไหวอ่ะผมว่าร้อนนะจังหวัดเลยน่าจะร้อนกว่าแถว โนนดินแดงหรือเขาจังตะโกทุกคนไอ้นี่ความรู้สึกนะมันอาจจะเย็นกว่านั้นก็ได้แต่ต้นไม้หลายด้านซ้ายก็ต้นยางตรงข้างก็ต้นยางด้านขวาก็ต้นยางป้ายยางเยอะแยะมากเลยเห็นป้ายเลยทุกคนนะอย่าถึงทางเขาแล้วหรือว่าเขาลูกนี่นี่ ผมว่าเขาลูกนี่แน่นอนเลยนี่ นี่เขาข้างหน้าเฮานี่แหละ แม่นปะเพราะว่าสกายวอล์กมันต้องอยู่สูง ถ้าผิดขออภัยแก่งคุดคู้ พระใหญ่ หลวงพระบางพระธาตุสัจจะตรงไปอยู่สั้นนะเฮาเบียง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  นี่ถึงทางเข้าแล้วเลี้ยวขวา อันพระธาตุพระใหญ่นี่อันเดียวกันเนาะสกายวอล์กตรงไปกับไปภูแล้วไปภูเรือนะด้านซ้าย ภูเรือนี่คลิปต่อไปว่าสิไปอยู่ว่าสิไป อย่างเบิงพระธาตุสองรักนะเป็นยังไงคนเขาคือนิยมไป นี่เลี้ยวเขานี่ชุมชนจะผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนพี่น้องชาว เชียงคานนี่แหละแถวนี้เขาเอิ้นบ้านเอียงตำบลอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอิ้นรวมๆเลยทุกคนว่าเชียงคานอ้าวถึงแล้วตรงนี้ก็เป็น ลานจอดรถเขาต้องไปต่อรถนะไปซื้อตั๋ว เพื่อที่จะขึ้นไปเทิง คนบ่ค่อยหลายดอกมั้งมื้อนี้ เบิ่งทรงเพราะหยังเพราะอากาศมันร้อนเดี๋ยวหามุมจอดรถแล้วเดี๋ยวสิย่างไปซื้อตั๋วหามุมจอดในโฮมเย็นๆข้างรถตู้คันนี้บ่ โอเค เดี๋ยวต้องย่างไปซื้อตั๋วก่อนมีห้องน้ำเยอะอยู่นะ ร้านค้าร้านขาย จะบาทครับคนเดียวครับ
60 บาทครับ รับรองเท้า
ขอบคุณครับ ซื้อตั๋ว60 บาทได้รองเท้า นี่ เบอร์2คนเดียวก็สิไปบ่ครับ คนเดียวก็ขึ้น โอ้ยคือบ่รอให้หลายๆคนก่อน
จะไปรับคนข้างบนนะฮะ
อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้คนเดียวเพิ่นก็ไปเพิ่นสิไปหาคนหนึ่งเทิง
ได้จังหวะ
ได้ จังหวะผู้เดียว ต้องเหมารถขึ้นคนเดียวเลยทุกคน มาเบิ่งว่าเฮาจะใส่เวลาจักนาทีขึ้นไปเทิงซึ่งมันจริงๆมันก็บ่ไกลดอก เฮาขึ้นไปตอนนี้ 12:57 นะ15นาทีที่57เอาหลวงพ่อคือได้ย่างขึ้นละบาดนี่ หลวงพ่อเพิ่นย่างขึ้น น่าจะเป็นกฎระเบียบแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องหรือผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมาขึ้นรถอยู่ ทางขึ้นนี่แหละบ่ให้ขึ้นเองมันอาจจะบ่มีหม่องจอดนะโดยรวมแล้วมันอาจจะบ่มีหม่องจอดเห็นว่าทุกคนทางขึ้น แล้วก็สั้นพร้อมบางคนก็ ขับรถบ่ค่อยแข็งบ่ค่อยชำนาญ ฮ้อน <laughs> อากาศต้องบอกว่าฮ้อนฮ้อนพอสมควร ก้อนน่ะเนี่ย แขนผมเป็น ห้อยแดดเผาอะทุกคนผมต้องใส่ถุงแขนเราใส่เสื้ออีกสั้นหนึ่งเสื้อสีดำที่ผมใส่ในรถก็นี่ครับนี่ก็ใส่เสื้ออีกสั้นหนึ่งเสื้อเชียงคานยังโก้เนี่ย ฮอดละ ใส่เวลาประมาณนาทีหนึ่งนี่ละมั้งนี่57มั้งหัน58นาทีเดียว ก็คือ ใส่เวลา นาทีเดียวที่ ขึ้นมาฮอดแล้ว ครับขอบคุณครับ ทางเขาทุกคนเป็นเหตุสุ่มทางเขางามเขายางทางเขาทางนี้ได้บ่หรือว่าเขาต้องเขาทางเขาตามที่เขาบอก
ไปทางใดก็ได้
ไป <laughs> ทางใดก็ได้เนาะตรงนี้ประมาณว่าคนมักถ่ายรูปเพิ่นให้เพิ่นยางฟานเขาลองยางฟานเบิ่งแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ย เขาท่าดีสวยงาม เฮ็ดไอ้นี่จากไม้ไผ่อะทุกคนไม้ไผ่สับฝาก เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่ มา กินข้าวเป็นตาแซ่บเลยครับ <laughs> ตับบักฮุงบ่โอ้หอมตับบักฮุง
มาชิมเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ชิมได้เลย
ตามกำลังศรัทธาแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อใส่สักแสนนึง
โอ้ แบ่งแม่ด้วย
สองบ่ครับอุ้ยนึกว่าตมาผู้เดียวต้องเอาผู้เดียว สามหรือสอง สองขอบคุณครับนี่ สาธุให้ได้เมียเด้อว่าซั่น <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วก่อสกายวอล์ก นี่ก่อนอื่นก่อนเขาจะไปย่างสะพานกระจกหรือสกายวอล์กเดี๋ยวเขาไปกราบพระใหญ่นี่แค่ทุกคน เดี๋ยวนี่ครับเขามากราบตรงนี้เด้เนาะมาไหวตรงนี้ อู้ลมแห้งทุกคน พุ่นฟังพุ่นสกายวอล์กเดี๋ยวเขาไหว้พระขอพรครับ นี่ครับมีคำอธิษฐานบูชา พระบรมสารีริกธาตุอยู่นี่ นั่นละเดี๋ยวกราบน้ำกันทุกคน ขอพรให้พี่น้อง FC แฟนเพจอยู่ดีมีแห้ง ก่อนอื่นเราต้องใส่รองเท้านี่ก่อนเลยทุกคนต้องใส่รองเท้า ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้า
ห้ามนำ
ห้ามนำห้ามน้ำด้วย <laughs> นี่ทางเขาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งก็คือใส่รองเท้าแล้ว เรียบร้อยนะฮะก็น่าจะป้องกัน พวกเศษหินเศษหยังกระทบกับกระจก นี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นประเทศไทยนี่ฝั่งนี้นะส่วนนั้นก็น่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนี่ จริงๆผมมาหลายรอบแล้วสกายวอล์กเนี่ยนะแต่ว่ามารอบนี้บ่มีคนเลย ลมแห้งว่าหันไปขออนุญาตนะเฮ็ดเรื่องขอบินโดรนภาพมุมสูงท้ายตรงเนี้ย โอเคผ่านเรียบร้อยที่เหลือ รอลมให้รอลมหยุดก่อนเห็นว่ามื้อนี้มาบ่มีคนเลยทุกคนนี่ ว้าว เห็นไหม คือแรกๆอะมาแรกๆอะทรงสียันๆอยู่ พอหลังๆมันชินแล้วนะ มันชินแล้วนะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้บ่ปานใด ห้อยไฟใหม่ ไฟใหม่ นี่ก็เป็นแม่น้ำโขง ส่วนนี้ก็เป็นแม่น้ำย่อยแม่น้ำหยังเดี๋ยวผมลองเปิดเบิ่งใน GPS ก่อน แม่น้ำ เฮือง แม่น้ำเฮืองนี่ทุกคนแม่น้ำเฮืองโอ้ลมแฮง โอ้ลมแฮงมากเลย เดี๋ยวย่างไปมุมพุ่น ตอนเนี้ยลมแฮงแฮงทุกคน พุ่นเห็นบ่ ฟังพุ่นเพิ่นนี่ยังกองทรายบ่ตรงนั้นอาจจะเป็นกองทราย ให้เบิ่ง นี่องค์พระทุกคนสวยงามมาก ฟังพุ่นก็ไปทางอำเภอเชียงคานนะครับทุกคนไปทางอำเภอเชียงคาน ถ้ามาหน้าฝนนะผมว่าถ้ามาหน้าฝนต้นไม้ก็จะเขียว นะเขียวมากเลยแต่ตอนนี้บ่เขียว ก็คือหน้าแล้งอากาศร้อน อากาศตอนแรกเหมือนว่าจะร้อนแต่พอขึ้นมาแล้วบ่ร้อนทุกคนบ่ถือว่าร้อนนะ อากาศบ่ร้อน มีลมโชยมาซึ่งตอนนี้บ่รู้ว่าเสียงลมเนี่ยเข้าในกล้องแฮงขนาดใดถ้าเข้าแฮงก็ต้องขออภัยทุกคน ลมแฮงก่อนจะขึ้นมาก็เหมือนฟ้า ฝนฟ้าจะตกแล้วเนาะเห็นครึมๆอยู่ เดี๋ยวจะลองบินโดรน ย่านบ่พวกล่ะ ย่าน เข้าไปอีกเข้าไปบ่จับได้บ่ ไม่เอา <laughs> น้องเพิ่นย่านยังเพิ่นยังก่ออยู่จะกลับไปบ่ จะกลับไปบ่
เอากลับอีก
กลับผมเองได้นะผมกลับเองได้นะ <laughs> น้องมันจะออกยันๆเสียวๆแรกๆนะแรกๆก็จะยันผมก็มาจนชินเรามาทุกฤดูเลยฤดูฝนก็มาฤดูดาวนี่ฤดูร้อนช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเห็น วิวแล้ว ผมว่า มันก็บ่ค่อยสวยงามปานใดเพราะต้นไม้มันแห้งแล้งเนาะยังเห็นว่าป่าไผ่ก็ยังเหลืองกรอบแล้วผมบ่รู้ว่าตอนนี้ด้านหลังของเราว่าฝนจะมาบ่ฝนจะตกบ่ ภาวนาอย่าให้ตกนะ แต่ ถ่ายภาพบ่ค่อยงามมื้อนี้เพราะว่าข้างหลังองค์พระเพิ่นจะ เป็นก้อนเมฆดำถ้าท้องฟ้าใสเนี่ยผมว่าจะถ่ายรูปสวยเดี๋ยวบินโดรนเบิ่งภาพมุมสูงนำกันทุกคนตอนนี้ ฝนตก เตรียมที่ขึ้นบินแล้ว ขึ้นบินบ่ได้ <laughs> ฝนตก ฝนตกจนได้ทุกคนก็ภาวนาอย่าให้ตกโดนคาดว่าตกเสร็จแล้วก็น่าจะมีหยังสวยๆงามให้ถ่ายเนาะ เห็นบ่เม็ดฝน เขาบอกว่า ช่วงเนี้ยฝนตก อย่าไปตากฝนนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเปียก <laughs> ตอนนี้อยู่สกายวอล์คเชียงคาน ไปเบิ่งบรรยากาศมุมสูงทุกคนนั่นนะ โอ้โห ไอ้ก่อนจะบินได้แบบนี้ขออนุญาตเขาแล้ว เพิ่นขอว่าห้ามถ่ายฝั่งประเทศลาว หรือประเทศเพื่อนบ้านถ่ายแต่ฝั่งเฮาได้เนาะ นี่บรรยากาศฝนตกนะก่อนหน้านี้ฝนตก ฝนเพิ่งหยุดตกไป สวยงามมากๆทุกคน แต่ว่ามันจะม่วนแล้วก็งามกว่านี้หน้าหนาว นะ หน้านี้มันร้อนนะทุกคน เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยฝนมันตกฟ้ามันครึ้มมันก็เลยบ่ค่อยร้อนปานใดถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่ผมว่าน่าจะม่วนนะทุกคนนะบ่แม่นม่วนนะบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศสถานที่เที่ยว จังหวัดเลย ส่วน EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งวัดเนี่ย ผม search หาไว้อยู่คือวัดป่าห้วยราชภูเรือ ไปเบิ่ง EP ต่อไป EP นี้ก็ประมาณนี้แหละ หาข้าวกินก่อน หิวข้าวแล้ว ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ขึ้นเขาเห็นบ่นี่ผมกำลังจะขึ้นเขาลูกนี้แหละแม่นบ่แม่นสิได้ข้ามเขาลูกนี้บ่ทุกคนได้เขาเรียกอีหยังนี่อบต.โคกใหญ่ ลมแห้งทุกคน จุดชมวิว โอ้ยข้างล่างนั่นที่เขาผ่านมาทุกคน ผู้ขับขี่ที่เปิดเวทนำทางเข้ามาโปรดเลี่ยงเส้นทางนี้ สภาพทางมีความลาดชันสูงบะเขาท้าได้ผมว่าทุกคน ผมบ่รู้ว่าด้านหลังผมคือหยังนะ นี่ เห็นบ่ คือหยังทุกคน นี่หลวงปู่สุข นี่หลวงตาบัว ก็อีกหนึ่งคลิปที่ผมพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศวัด ห้วยลาด อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะ